สวัสดีครับ ผมบูมนวานนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ Autobahn Thailand นะครับผมวันนี้เรามี guest พิเศษนะครับผมนี่ พี่ต้อม iMoD ครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้พี่ต้อมนะครับผมก็นำ Tesla Model Y นะครับผมตัว Long Range มาใส่ช่วงล่างถุงลม OnAir เนี่ยนะครับผมทำไมพี่ต้อมถึงเลือกตัวนี้ครับพี่
OnAir ช่วงล่างเนี่ยพี่เคยเห็นมาแล้วในในโซเชียลนะ
ครับผม
ตอนนั้นคือยังไม่มีใครเอาเข้ามาไทย เราก็ดูว่าเอ้ยตัวนี้น่าสนใจนะ แต่ยังไม่มีโอกาส
ยังไม่ได้ลอง
ว่าจะ ติดหาได้ที่ไหน ถ้าจะนำเข้ามาเองมันก็เสี่ยง เราไม่รู้ว่าประกันมันจะเป็นยังไงนะแต่ว่า
อืม
ด้วยความที่เราขับคันเนี้ย
ครับ
และเรารู้สึกว่า stock suspension ของเขาอ่ะมันค่อนข้างที่จะออกไปในแนวสปอร์ต
โอ้แข็งใช่ไหมพี่
อ่าออกแนวแข็งตัวนี้เป็นรถนำเข้าจากฮ่องกง
ครับผม อ๋อ
ขับไปเอ้ยวันแรกไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะ แต่พอขับไปเรื่อยๆยาวๆ แล้วเราใช้ทางไกล ขับหลายคนด้วย พอมานั่งหลังแล้วเรารู้สึกว่ามันนั่งไม่ได้เลย
มันตึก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 ขึ้นใช่ไหมพี่
อ่าใช่ใช่มันค่อนข้างกระด้างว่าอย่างนี้ดีกว่า
ครับผม
ก็เลยอยากจะลองดูว่าเอ้ย OnAir เนี่ยช่วงล่างถุงลมเนี่ย มันจะตอบความต้องการของเราได้ไหม เพราะเราอยากจะได้เน้นความ comfort
ความนุ่มใช่ไหมพี่
ใช่ก็เลยอยากจะลองเนี่ยนี่นี่เป็นสาเหตุหลักๆเลย
ครับผมก็
อ่า
OnAir เนี่ยเขาทำมาเพื่อให้รถเขาเรียกว่า comfort อยู่แล้วพี่
ครับ
งั้นก็เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าของทั้งหมดนี้นะผมที่เป็นช่วงล่างถุงลม OnAir นะครับผมมีทั้งปั๊มมีทั้งโช้คต่างๆนะผมไปอยู่ในรถพี่ต้อมเนี่ยครับจะสวยงามแล้วก็หล่อ fitment สวยขนาดไหนแล้วก็ performance ขับเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวรอรีวิวจากพี่ต้อมด้วยแหละไปชมกันเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับผมก็เสร็จเรียบร้อยครับผมกับช่วงล่าง OnAir ครับเป็นช่วงล่างถุงลมที่ใส่ใน Model Y คันนี้นะครับพี่ต้อมเป็นไงบ้างวันนี้
อ่าเป็นไงใช่ไหมก่อนที่จะเป็นไงดูนี่เลยเนี่ยนี่กดผ่านมือถืออ่า
โอ้แอปพลิเคชันนะครับผม
อ่านี่ฮะ
อ่า
เออที่เราทำไม่มี
ฟิต
all down
ครับผมไม่มีออดาว
อ่าก็จะเป็น low นะฮะก็คือต่ำสุดได้เท่านี้
ใช่ครับผม ครับ
แล้วก็กลางคือ on
OnAir
แล้วก็ high นะฮะสามารถคุมผ่านแอปนี้ได้นะให้มันยกนี้ได้เลย
ใช่ครับ อ่า
แล้วก็มี in car dash
มีคาร์ด้วย
อันนั้นพี่ว่าสะดวกดี สะดวกดี ส่วนใน first impression แล้วกันตอนได้นั่งนะ
ครับ
พี่รู้สึกว่ามัน ถ้าเทียบกับของเก่าที่เคยนั่งมา เค ดับเบิลยู วี สาม Leveling ที่ปรับนุ่มสุดอ่ะ
ครับพี่
ก็จะได้ประมาณนี้เลยอันนี้คือเซตสต็อกกลางนะ
ได้มานั้นเลย
เรายังไม่ได้ tuning ให้มัน
ยังไม่ได้ปรับค่าอะไรเลย
รู้สึกว่า
นิ่มหรือว่าแข็งขึ้นครับผม
นิ่มกว่านี้ได้พี่ว่ามันสามารถไปได้มากกว่านี้ แต่โดยรวมค่อนข้างที่จะประทับใจในในในความรู้สึกแรกที่ได้ลองรอยต่อถนน
ครับผม
กับคอสะพานอ่าเดี๋ยวนี้ต้องไปรอดูว่ามันจะเป็นไง แล้วก็ทางที่ขับบ่อยๆ ก็จะเป็นคอนกรีตอ่าซึ่งทางไกลนี่จะเป็นถนนคอนกรีตค่อนข้างเยอะ
อืม ก็จะรู้พวกร่องที่มันต้องผ่านไปใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่อันนั้นเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังทีหนึ่งแล้วกัน
ต้องมีฝากช่องนะพี่นิดนึง
อ๋อโอเคครับสำหรับแฟนๆออโตบานฝากด้วยครับผมจาก iMoD นะครับผม Search iMoD นะฮะจาก YouTube หรือว่า Google ก็ได้ครับ ก็ไปติดตามกันได้ ผมทำเนื้อหาทั้งฝั่งของ ไอ ที
ครับผม
Apple MacBook นะฮะ iPhone iPhone นี่ทำนะฮะแล้วก็มาสายรถยนต์ด้วย แต่จะเน้นฝั่งของรถยนต์ไฟฟ้าซะเป็นส่วนใหญ่
แต่รถไฟฟ้าเยอะนะพี่อีวีนั่นเอง <laughs> ครับผม
นะฮะฝาก อี วีใช่ใช่ใครอยากจะรู้เทคโนโลยีเรื่องของ อี วี รถ อี วี ใหม่ๆ อี วี คันนี้ขับดีหรือเปล่านะครับ
ครับ
ก็จะหามาลองกันหลายๆแบรนด์
ได้ครับ
ให้ได้ชมกันครับ ฝากที่ iMoD นะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะ Autobahn เว้นวรรคไทยแลนด์นะครับผม
อืม
Facebook ไอ จี TikTok นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยครับผมแล้วก็ใครสนใจครับช่วงล่าง OnAir ครับช่วงล่างถุงลมนะครับผม ไลน์ แอด ออโตบานนะครับผม add มาเลยครับมาถามเราได้เลยครับว่ามีอะไรบ้างครับผมวันนี้ก็ผมบูมแล้วก็พี่ต้อมนะครับผมขอลาไปก่อนนะครับผมกับรถสวยๆคันนี้ฮะ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ